ฟุตบอลไทยอยู่ในช่วงวิกฤตหรือไม่ผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังของ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ใน เอ เอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก ทู สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ที่พ่ายเปอร์ซิบ บันดุง ศูนย์ถึงสอง เปิดเผยปัญหาที่ลึกซึ้งของสโมสรไทยในการบริหารสภาพร่างกายนักเตะและโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่น ในเกมล่าสุด ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ต้องเผชิญกับความล้าของนักเตะ หลังจากโปรแกรมการแข่งขันที่หนักโค้ชแบนธชตวัน ศรีปานกุนซือของทีมยอมรับว่าการบริหารสภาพร่างกายนักเตะเป็นโจทย์สำคัญที่ทีมต้องเผชิญโดยเฉพาะในช่วงที่นักเตะต้องเล่นหลายรายการอย่างต่อเนื่อง เราต้องหาวิธีบริหารสภาพร่างกายนักเตะให้พร้อมสู่สนามร่วมกับการปรับแผนการเล่นให้เหมาะสม โค้ชแบนกล่าวแต่นี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของสโมสรไทยกำลังเผชิญและนี่คือส่วนที่ทุกคนมักจะพลาด แต่ที่น่าสนใจคือ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ไม่ได้โทษนักเตะแต่เลือกมองหาแนวทางแก้ไขโค้ชแบนยังเพิ่มเติมว่า เราจะต้องพยายามปรับทีมให้ดีขึ้น แม้ว่าจะต้องเผชิญกับโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่น บทเรียนจากความพ่ายแพ้ครั้งนี้ยกตัวอย่างให้เห็นถึงความท้าทายที่สโมสรไทยต้องเผชิญในการบริหารทีม โดยเฉพาะในช่วงที่นักเตะต้องเล่นหลายรายการทั้งในและต่างประเทศการบริหารสภาพร่างกายแผนการเล่นและจิตใจของนักเตะจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด คำถามที่น่าสนใจคือสโมสรไทยจะปรับตัวอย่างไรเพื่อรับมือกับปัญหาเหล่านี้ ในอนาคตมีวิธีใดที่สามารถช่วยให้นักเตะพร้อมสู่สนามได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ส่งผลต่อสุขภาพและผลการแข่งขัน สำหรับโปรแกรมนัดต่อไป ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด จะเผชิญกับไลออนซิตี้เซเลอร์จากสิงคโปร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นการทดสอบความพร้อมของทีมในการปรับตัวหลังจากความพ่ายแพ้ครั้งนี้หรือไม่ ต้องรอติดตามกัน